ผมแจ็คเชียงดาวนะครับณล้านนานะ วันนี้มาร่วมงาน ไหว้ผีนะครับ เจ้าหลวงคำแดงที่บ้านอาจารย์วิลักษ์นะครับณเวียงกุมกามนะครับผม ไป
แชมป์นะ ว่าแต่กล้องกะโอ้แต่กล้องเสียนี่นะ ชน
ชน
นะ โอ้ว่าเลยเดี๋ยวลองชิมดูเด้อ
อร่อยแล้วพี่ อันนี้คือเหล้าขาวบริสุทธิ์จากดอยวาวี
ใจใหญ่
ขอบใจเจ้านัก เจ้าขุนหลวง จอมทอง
คุณยุรนันท์จิตสว่างครับ อาจารย์ยุรนันท์นะครับ
ฮะ
ซื้อคนขวดคนขวด
ซื้อเหล้าอ่ะ
เหล้าเอา
ตัวไปตัวเขาก็หลั
เอาที่ปลุกเสกนะเขาปลุกเสกแล้วนะเนี่ย
แม่น แล้วเราฝีมันใครเต้นมาภาพชู
นะครับ คุณหมอแป๋วนะครับคุณ เมืองเด่นเมืองชื่น คุณ